สวัสดีนักเดินทางทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมขอบ่นแล้วกันนะครับ ไปบ่นเรื่องการดองจนเค็มนั่นเองนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงตัวคนที่รอ Kazuha แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเองก็รอนะครับ โดยที่ต้องพูดถึง Kazuha เนี่ยก็เพราะว่าแบบว่าเออคนมันรอเยอะมากจริงๆนะครับ จนแบบว่ามีคิดว่ายังไงตัวนี้ก็ขายออกแล้ว ก็เลยแบบว่าเลื่อนมันออกไปไกลๆหน่อยนะครับ ก็เลยเป็นแบบนั้นนะฮะ มันเลยรอกันเยอะอะเออ โดยเวลาที่ Kazuha เนี่ยไม่ได้ถูกรีรันเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลากว่าประมาณ สิบ เดือนแล้วนะครับ ก็นานมากนะ นานจริงๆนะฮะ โดยผมคิดว่าประเภทของคนที่ดองเพจเนี่ยจะมีเอ่อสองประเภทนะครับ คือ ประเภทแรกคือดองยังไงก็ได้นะครับ ชิวๆนะครับ ส่วนเอ่อคนประเภทที่สองนะครับ จะเป็นคนที่แบบว่าแข็งแกร่งไม่พอนะครับ ก็คือกดตัวละครก่อนหน้า Kazuha ไปแล้วนะครับ ก็คือไม่รอแล้วอะครับ <laughs> นี่คือคนประเภทที่สองนะครับ ส่วนผมเป็นคนประเภทที่หนึ่งครับ ยังแข็งแกร่งพอที่จะรอได้นะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะครับ คนที่รอไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ เพราะตัวละครก่อนหน้า Kazuha เนี่ย คือข่าวลือเนี่ยบอกว่า Kazuha จะมา สองจุดแปด นะครับ ซึ่ง patch หน้า สองจุดเจ็ด เนี่ย จะมีตัวละครเซียว อิโตะ แล้วก็เย่หลานที่จะมานะครับ คนที่รอสามตัวนี้อยู่เหมือนกันก็ก็คงรอ Kazuha ไม่ไหวก็ต้องกดสามตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ปัญหาของผมเนี่ยครับ คือผมเนี่ยชอบกดกาชาครับ ผมไม่รู้ผมจะพลั้งมือไปกดกาชาตอนไหนครับ ผมอาจจะแข็งแกร่งไม่พอในสักวันหนึ่งก็ได้นะครับ คือผมเป็นปัญหาที่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะครับ แต่ผมเป็นนะ ผมเป็นแบบคนที่ชอบกดกาชามากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่แบบเราไม่ได้อวยอะแต่ว่าคือแบบมันชอบกดให้ตัวเองรู้สึกอะไรสักอย่างเลย รู้สึกดีขึ้นหรืออะไรสักอย่างเลยครับ ผมชอบมากเลยนะ แต่ถ้าผมยั้งมือไม่กดได้เนี่ยครับ ก็รอดูคลิป Kazuha แน่นอนครับ ผมจะกด กาชา Kazuha มาลงใน YouTube เนี่ยแหละครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับ ผมว่าเหตุผลที่คนรอ Kazuha กันเนี่ยครับ ก็มันจะมีประมาณสองเหตุผลใหญ่ๆนะครับ ก็คือเหตุผลแรกนะครับ มันอวยมากนะครับ มันเท่จะจัดเลยนะครับ Kazuha เนี่ย แล้วก็เหตุผลที่สองนะครับ คือตัวละครแม่งโคตร โอ พี ครับ แม่งเก่งมากนะครับ เป็นตัวละครที่ทำอะไรได้หลายอย่างครับ เนื่องจากพี่แกเป็นธาตุลมเนาะ พี่แกเก่งมากครับ คือแบบถ้ามันมาทีนี่ผมว่ายังไงตู้นั้นน่ะ คนกด Kazuha ก็ต้องเยอะกว่าไอ้ที่มาคู่กับอีกคนนึงแน่นอนนะครับ อีกตัวนึงแน่นอนนะครับ คือแบบกดเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ผมแบบผมบอกเลยว่า Kazuha คนกดเยอะจริงๆนะ เชื่อผมเถอะ แล้วก่อนหน้านี้หมีก็ได้ปล่อยอ่า ตัวอย่างตัวละครใหม่ด้วยนะครับ เป็นไม่ใช่ตัวอย่างดิ เป็นรูปตัวละครใหม่นะครับ อ่า เป็นเฮยโซนะครับ ที่มันมากบข่าวเย่หลานทิ้งไปหมดเลยนะครับ อันนี้แบบคน แล้วคนแบบ เออเหมือนเฮโซจะมา สองจุดแปด นะครับหมีปล่อยออกมาแบบนั้นน่าจะใช่นะครับผมคิดว่าน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ทำให้แบบเออตอน สองจุดแปด ผมน่าจะได้กดเฮโซพร้อมกับเอ่อตัว Kazuha พอดีมั้งน่าจะใช่นะครับ ตอนนี้ Primogem ของผมนะครับมีประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับดองมานานมากพอสมควรนะครับก็ไม่นานมากเออมันนานนะมันนานอยู่มันนานอยู่คือผมดองมาสักพักนึงแล้วนะครับก็ในช่วงที่ถ้า Kazuha มา สองจุดแปด จริงๆนะครับในช่วงนั้นผมอาจจะมีประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น Primogem น่าจะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูคลิปแบบคลิปกด Kazuha อย่างบ้าคลั่งกันเลยนั่นเองนะครับก็คลิปนี้เหมือนเป็นคลิป spoil แบบว่า spoil เนื้อหาวิดีโอ วิดีโอหน้าๆของเราไปด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้บ่นเรื่องเดียวนะครับบ่นไปเรื่อยนะครับขอโทษจริงๆนะครับสำหรับคนที่แบบเข้ามาเพราะจะฟังหัวข้อคลิปนะเอออันนี้ผมแบบเป็นคลิปแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีกับการกดกาชานะครับขอให้ได้ตัวที่ตัวเองหวังไว้นะครับไม่หลุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ